สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารต่างๆที่นำมาฝากกันให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับเรื่องราวแรกในวันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 นะครับซึ่งจัดขึ้นณวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางด้านของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นก็เป็นประธานนะครับในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 อย่างที่ได้เรียนไปในช่วงต้นนะครับณวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งภายในกิจกรรมนั้นก็มีการร่วมกันนะครับทั้งทหารตำรวจนะครับข้าราชการในพื้นที่รวมไปถึงภาคประชาชนนะครับในการทำกิจกรรมจิตอาสานะครับซึ่งในส่วนของการทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีในส่วนของการส่งมอบไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ให้กับชุมชนเกาะเกร็ดการมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนวัดปรมัยยิกาวาสการให้บริการทางการแพทย์นะครับการให้บริการชุดบริการตัดผมเคลื่อนที่การให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ให้กับชุมชนนะครับการทาสีพระเจดีย์มุเตาหรือว่าเจดีย์เอียงนะครับการทาสีบริเวณฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับแล้วก็รวมไปถึงการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้สูงอายุในพื้นที่ชุมชนเกาะเกร็ดนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับที่ทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยจัดขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีที่พอใจในสถานการณ์การลงทุนอุตสาหกรรมตามยุทธศาสตร์ส่งเสริมลงทุนใหม่นะครับยอดขอ BOI ทั้งไทยและก็ต่างชาติเนี่ยก็เรียกว่าสูงนะครับตอกย้ำความเชื่อมั่นต่อนโยบายรัฐบาลที่ได้วางฐานไว้นะครับโดยในเรื่องนี้นะครับทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นก็ได้ติดตามสถานการณ์ภาคอุตสาหกรรมโดยต่อเนื่องเพื่อทราบถึงประสิทธิผลของนโยบายที่รัฐบาลได้ประกาศส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่อการเติบโตที่รวดเร็วเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศนะครับประกอบด้วยอุตสาหกรรมใหม่ครับเช่นหุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรมการบินโลจิสติกส์ชีวภาพดิจิทัลและต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมที่ไทยเนี่ยมีศักยภาพเช่นยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเกษตรชีวภาพแล้วก็แปรรูปอาหารนะครับในระยะที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลโดยหน่วยงานและก็คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องได้วิเคราะห์สถานการณ์การแข่งขันระหว่างประเทศแนวโน้มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่มีการเปลี่ยนเชิงโครงสร้างทั่วโลกนะครับเพื่อกำหนดเป็นชุดนโยบายส่งเสริมทั้งที่เป็นมาตรการภาษีและไม่ใช่ภาษีซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับก็ได้รายงานข้อมูลให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบผลของนโยบายเป็นระยะซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็พอใจต่อสถานการณ์ในภาพรวมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้งไทยและก็ต่างชาติสนใจการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆหรือว่า New S Curve ทำให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะครับขณะที่ตัวเลขขอรับการส่งเสริมการลงทุนสูงขึ้นต่อเนื่องครับก็เป็นการย้ำถึงความเชื่อมั่นต่อนโยบายด้านอุตสาหกรรมที่รัฐบาลเนี่ยวางพื้นฐานไว้ทั้งนี้เนี่ยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าสำนักงาน BOI ได้เปิดเผยถึงสถิติคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนไตรมาสที่ 1/2566 ก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมเนี่ยนะครับมีการยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนรวมทั้งสิ้นเนี่ย397 โครงการเพิ่มขึ้นร้อยละ9นะครับมูลค่าการลงทุนเนี่ย 185,730 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นร้อยละ77ในจำนวนข้างต้นเนี่ยเป็นคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย205 โครงการมูลค่ารวม 154,414 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ83ของมูลค่าการขอรับส่งเสริมทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับอาหารแปรรูปเคมีภัณฑ์ยานยนต์และชิ้นส่วนตามลำดับนอกจากนี้เนี่ยหากแยกตามกลุ่มนักลงทุนแล้วเนี่ยก็พบว่าเป็นคำขอรับการส่งเสริมของต่างชาติ211โครงการเพิ่มขึ้นร้อยละ10นะครับเงินลงทุน 155,255 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ115นะครับโดยชาติที่มีมูลค่าการลงทุนมากที่สุดเนี่ยได้แก่สาธารณรัฐเกาหลี 31,400 ล้านบาท สิงคโปร์นะครับ 29,742 ล้านบาท จีนประมาณ 25,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย 24,771 ล้านบาทด้วยกัน โดยจะเห็นว่ามูลค่าการลงทุนจากเกาหลีเนี่ยนะครับ แล้วก็สิงคโปร์สูงมากเป็นพิเศษ เนื่องจากมีโครงการใหญ่ที่ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ตามมาตรการใหม่ในปีนี้ขณะที่ตัวเลขการลงทุนจากจีนและญี่ปุ่นนะครับแม้จะอยู่ในอันดับ 3 และอันดับ4เนี่ยนะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนกล่าวคือเพิ่มขึ้นร้อยละ87สำหรับการลงทุนจากจีนนะครับและร้อยละ147สำหรับญี่ปุ่นก็สะท้อนเห็นถึงแนวโน้มการตัดสินใจของนักลงทุนต่างชาติที่ยังคงเลือกประเทศไทยนั้นเป็นฐานการผลิตนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ประจำประเทศไทยเนี่ยชื่นชมกระทรวงมหาดไทยและทุกจังหวัดที่มุ่งขับเคลื่อนนะครับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับพร้อมชื่นชมผู้ว่าหญิงแห่งจังหวัดปัตตานีในการส่งเสริมบทบาทสตรี เป็นผู้นำการพัฒนาทุกมิติ และก็ให้คำมั่นว่า UN นั้นจะสนับสนุนประเทศไทยในการสร้างความยั่งยืนเพื่อโลกของเรานะครับ ทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับร่วมกับผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย และเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยและนายอำเภอจังหวัดปัตตานีนะครับโดยมีทางด้านของดร.วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนางกีตาซับรวานนะครับผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 17 นะครับก็คือ Partnership เป็นสิ่งที่ทางด้านของนางกีตาซับรวานนะครับผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับก็แสดงอย่างชัดเจนในการมี passion ที่มาเป็นเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับทรงมุ่งมั่นตั้งเป้าในการมุ่งพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยพระราชทานพระดำรัสว่า Sustainable Village นะครับเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องช่วยกันสร้างให้เกิดขึ้นนำไปสู่การลงนามประกาศเจตนารมณ์ด้วย MOU 76 จังหวัด 76 คำมั่นสัญญาเพื่อการพัฒนาเพื่อความเท่าเทียมเพื่อความยั่งยืนโลกนี้เพื่อเรานะครับโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเนี่ยเป็นองค์รวมนะครับที่ครอบคลุมทั้งความมั่นคงทางอาหารมีอาหารการกินมีน้ำดื่มมียารักษาโรคคนด้อยโอกาสไม่ถูกทอดทิ้งคนใช้ภูมิปัญญาในการทำมาหากินแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการถ่ายทอดภูมิปัญญาและก็การให้การศึกษาการให้คนเข้าถึงบริการภาครัฐการเสริมสร้างความรักความสามัคคีทำให้เกิดความเข้าใจกันในสังคมไม่มีการกดขี่ทางเพศไม่มีการค้ามนุษย์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะครับในการเป็นหัวขบวนเป็นผู้นำเป็นแม่เหล็กดึงทุกภาคส่วนนั้นมาขับเคลื่อนนอกจากนี้นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ยังบอกอีกนะครับว่าเป้าหมายการบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็คือทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนได้มีความสุขอย่างยั่งยืนก็คือ Basic Needs นะครับหรือว่าปัจจัย4เนี่ยให้ครบถ้วนโดย KPI นะครับมีทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมในส่วนนามธรรมเนี่ยต้องสร้างผู้คนให้เกิดความรักความสามัคคีและก็มีจิตอาสาด้วยการหมั่นลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนไปพูดคุยไปปรึกษาหารือไประดมพลังสร้างความสามัคคีซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยต้องรู้จักพื้นที่รู้จักคนรู้จักปัญหาแล้วก็ได้ความรักจากผู้คนนะครับสร้างสัมพันธ์ระหว่างปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นและประชาชนด้วยการให้นายอำเภอเนี่ยสร้างทีมผู้รับผิดชอบประจำตำบลโดยมีปลัดอำเภอทำทีมให้เข้มแข็งเป็นครูพาทำนะครับเพื่อให้ข้าราชการรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้เพื่อเป็นนายอำเภอที่ดีในอนาคตต่อไปถ้าทีมผู้รับผิดชอบเข้มแข็งนะครับทีมหมู่บ้านก็จะเข้มแข็งและนอกจากที่มีทีมที่เป็นทางการเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะครับต้องมีระบบหย่อมบ้านนะครับเพื่อให้เซลล์เล็กๆเนี่ยได้ช่วยกันดูแลกันเอง1ครัวเรือนนะครับก็ดูแล1หย่อมบ้านช่วยกันปลูกผักเอามื้อสามัคคีถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยหมู่บ้านก็เข้มแข็งซึ่งผู้ราชการจังหวัดเนี่ยต้องให้นายอำเภอนะครับในฐานะ ผู้นำการบูรณาการของอำเภอเนี่ยเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยการสร้างทีมและก็กระตุ้นปลุกเร้าสร้างพลังใจนะให้กับทีมอยู่เสมอนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการทีมบูรณาการคนบูรณาการงานและบูรณาการพื้นที่กระทั่งทำให้ทุกปัญหาของพื้นที่เนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยพลังของทีมอำเภอนะครับที่แม้ว่าในอนาคตเนี่ยนายอำเภอจะต้องย้ายไปที่อื่นหรือย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นนะครับแต่สิ่งที่นายอำเภอได้บูรณาการร่วมกับทีมไว้แล้วนั้นเนี่ยครับก็จะคงอยู่และเมื่อนายอำเภอท่านใหม่มาดำรงตำแหน่งก็จะเห็นถึงเจตจำนงร่วมกันนะครับของคนในพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งแล้วก็จะทำให้สิ่งดีๆที่เป็นความต้องการอย่างแท้จริงของประชาชนยังคงอยู่และได้รับการสานต่อการพัฒนาต่อเนื่องตลอดไปนะครับแล้วก็คนในหมู่บ้านก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับนอกจากนี้นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยบอกด้วยนะครับว่าสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยได้มีโอกาสร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและทุกจังหวัดอำเภอขยายผลเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยความร่วมมือที่สำคัญผ่านเจตนารมณ์76 จังหวัด 76 คำมั่นสัญญาเพื่อการพัฒนาเพื่อความเท่าเทียมเพื่อความยั่งยืนโลกนี้เพื่อเราโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่ได้ลงนามร่วมกับ UN นะครับหรือองค์การสหประชาชาติและ 21 หน่วยงานภายใต้ UN ประเทศไทยเพื่อพุ่งเป้าสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อความยั่งยืนในทุกมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยนะครับโดยขณะนี้ด้วยพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับได้พระราชทานแนวทางหมู่บ้านยั่งยืนทั้งการสร้างความมั่นคงด้านอาหารการเสริมสร้างความมั่นคงด้านเครื่องนุ่งห่มที่ถือเป็นปัจจัย 4 ที่พี่น้องผู้ประกอบการกำลังพัฒนาไปสู่ Sustainable Fashion ตามรอยพระบาทที่พระองค์หญิงทรงขับเคลื่อนอย่างจริงจังมากในช่วง 3-4 ปีนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงทั่วประเทศในกลุ่มทอผ้ากลุ่มทำผ้าเพื่อทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของ Sustainable Fashion อย่างจริงจังนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังสกู๊ปพิเศษนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 ในตอนเรื่องผัวเมียยุ่งได้ไปติดตามรับฟังกันครับ การขับเคลื่อนพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 เรื่องผัวเมียยุ่งได้ เมื่อพบเห็นความรุนแรงในครอบครัวเรามักได้ยินคำพูดที่ว่าเรื่องของผัวเมียอย่ายุ่งซึ่งสะท้อนถึงทัศนคติหรือความเชื่อผิดๆของสังคมที่มีมาช้านานและเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนคิดว่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวที่ใครๆก็ไม่ควรไปยุ่งอย่างไรก็ดียังมีเด็กผู้หญิงรวมถึงผู้สูงอายุจำนวนมากที่ถูกกระทำความรุนแรงในพื้นที่ที่ควรจะมีความปลอดภัยที่สุดอย่างบ้านด้วยการกระทำหรือคำพูดของคนใกล้ชิดที่สุดอย่างคนในครอบครัว โดยถูกเพิกเฉยจากเพื่อนบ้าน คนในชุมชน หรือแม้แต่ญาติพี่น้อง เพียงเพราะไม่อยากยุ่ง ซึ่งทำให้เหยื่อของความรุนแรงไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และบางรายได้รับอันตรายถึงชีวิต สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ชวนให้รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์ว่าประเทศไทยมีกฎหมายที่คุ้มครองเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พุทธศักราช 2550 ซึ่งให้ความคุ้มครองคู่สมรส คู่สมรสเดิม ผู้ที่อยู่กินหรือเคยอยู่กินฉันสามีภรรยา บุพการี ผู้สืบสันดาน บุตรบุญธรรม รวมทั้งเด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ ที่อาศัยและอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน โดยที่การกระทำโดยเจตนาให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย จิตใจหรือสุขภาพ การบังคับหรือใช้อำนาจครอบงำให้กระทำ ไม่กระทำ หรือยอมรับการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดโดยมิชอบ มีความผิดทางอาญา ที่สำคัญ กฎหมายยังบัญญัติให้เราทุกคนที่พบเห็น หรือทราบการกระทำความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงตัวผู้ถูกกระทำความรุนแรง มีหน้าที่ต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อให้หรือขอความช่วยเหลือ ทั้งนี้ผู้แจ้งโดยสุจริตมีสิทธิได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย และไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง อาญาและปกครอง ความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องไม่เพิกเฉย หากเป็นผู้ถูกกระทำหรือพบเห็นความรุนแรงในครอบครัว โปรดแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่โดยตรง และทันที เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ สายด่วน 191 หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 เรื่องผัวเมียยุ่งได้ รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์ สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ 15-24 ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า 45 วินาที และไม่เกิน 1 นาที 30 วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า 30,000 บาท ในหัวข้อ ทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง 12 มิถุนายน 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ sopsd.mod.go.th หรือโทร 02 225 8262